วันนี้เรามาเมืองนะคะ เมืองนี้ชื่อเมืองเบลเปอร์ เรามาดูผลไม้ นี่ร้านขายผลไม้มีอะไรบ้างนะคุณพ่อ นี่อะไร นี่ลูกอะไร นี่เขาเรียกว่าลูกคล้ายๆลูกพลัมเนาะคล้ายๆลูกพลัม
อ๋อ
กัดแล้วมันจะเปรี้ยวๆ
นิ่ม
เหมือนอะไร เหมือนมะปรางบ้านเราแต่มะปรางบ้านเราเปรี้ยวกว่า
ๆอันนี้ขายเท่าไหร่เนี่ยโลเท่าไหร่
นะ อันนี้ขาย1ปอนด์95ต่อประมาณโลหนึ่งอะเกือบเกือบโลนะ อันนั้นอะไร อันนั้นเป็นลู
อ๋อไม่ใช่
กพีเนคทารีนเนคทารีนเนคทารีนก็จะหวานกว่า
อันนี้
แล้วอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ก็ขาย1ปอนด์95เหมือนกันเห็นไหม
อืม อืม
แล้วเราก็มีลูกพีชนะลูกพีชอยู่ข้างบนตรงกลางอ่ะ ที่มันมีบุ๋มๆมานั่นลูกพีช
เนี่ยเหรอ
นั่นน่ะลูกพีช แล้วเราก็มีลูก อันนี้คือเนคทารีนมันจะนิ่มๆ แล้วเราก็มีลูกพลัม ลูกพลัมคือลูกข้างบนนั้นน่ะ ลูกพลัมแดงๆ
อ๋อ
ข้างบนเป็น asparagus นะ asparagus หน้าหนาว พอจะเข้าหน้าหนาวมันจะมีเยอะ
มันหน่อไม้ไม่ใช่เหรอ
มันคือหน่อไม้ฝรั่งอะแล้วก็มีส้มนะ แล้วก็มีส้มฝรั่งอยู่ข้างบน
แล้วก็นี่ราสเบอร์รี่
แล้วก็มีอันนี้เป็นราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่อร่อยไหมเปรี้ยว
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ขึ้นไม่ใช่ขึ้นอยู่ข้างถนนเหรอ
ข้างถนนมันคือแบล็คเบอร์รี่
อ๋ออันนี้มันสีแดง
แล้วก็มีองุ่นนูนทุกอย่างมันทำไมปอนด์95ไปหมดเลย คือไม่ถึง80 บาทอะแล้วข้างบนเลยคือแบล็คเบอร์รี่นะ มันจะเป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เปรี้ยวๆ แล้วก็กล้วย โอ้เต็มเลยนี่ร้านนะ
อืมมันคืออะไรอ่ะ
คราวนี้ข้างๆร้านผลไม้ใช่ไหมเถิบจากร้านผลไม้มาเรามีร้านดอกไม้นี่ ดอกไม้ก็มี
นี่มันคืออะไร
มาปลูกข้างนอก
นี่มันต้นอะไรนี่มันเป็นต้นมันนะ
อันนี้เขาเรียก pearl เขาบอกว่ามันชื่อ pearl string of pearls
มันไม่ได้กินนะมันเป็นต้นดอกไม้ใช่ไหม
มันเป็นต้นดอกไม้ นึกว่ามะเขืออะไรนะไม่ใช่ นึกว่าอะไรนะ ไอ้พริกไทยอ่ะพริกไทยเขียวเหมือนนะ
อืม อืม
เหมือนแล้วนั่นเป็นจับพวกว่านนะ เป็นว่าน แล้วก็มีกล้วยไม้ด้วยนะกล้วยไม้บ้านเราสวยกว่านะ กล้วยไม้ที่นี่เขาก็เป็นกล้วยไม้เมืองหนาวนะร้านดอกไม้ นี่นะเดี๋ยวมาดูด้านนี้ ด้านนี้ก็มีดอกไม้เต็มเลยคุณพ่อเห็นไหม
อย่างนี้ไว้สำหรับให้ปลูกนะ
เราซื้อเป็นกระถางกระถางเราก็กลับไปปลูกได้
เนี่ยนี่ต้นอะไรถาม
เนี่ยไง heather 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 อะไรสักอย่าง <laughs> นี่วันนี้เรามาเมืองเมลเบลเปอร์นะ มันเป็นเมืองเก่าๆ เป็นขึ้นหิน มานี่เบลเปอร์ อันนั้นเป็นร้านกาแฟคอสตาเดี๋ยวเราจะไปกินชากันดีกว่าเนาะ
จะไปกินข้าว